ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกจุด drop เค้กนะครับในด่านหิมะนะครับผมซึ่ง ที่แรกเลยก็คือที่นี่นะครับผมซึ่งแผนที่ไดโนตรงไดโนพาร์คนี่นะครับ ผมมาครั้งนี้มันไม่ drop นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตรงที่มัน drop นะครับนั่นก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่คือสถานที่แรกนะครับแล้วสถานที่ที่2ก็คือวิลล่านะครับเดี๋ยวเราจะหารถเราไปดูตรงวิลล่าว่า ครั้งนี้มันจะ drop หรือเปล่านะครับก็ไปดูกันเลย ตรงวิลล่านะครับเค้กมันก็จะ drop อยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้ามาไม่เจอว่าเค้กมันอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับถ้าสมมติเรามา เราไม่เจอตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามาในบ้านนี้เลยนะครับ บ้านหรือว่าอะไรก็ผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะ ก็ให้ทุกคนเข้ามาในบ้านแล้วมันจะมา drop ตรงนี้นะครับถ้าตรงนั้นไม่มีนะครับนี่คือสถานที่ที่2นะครับผมนั่นก็คือวิลล่า นั่นเองนะครับผม แล้วก็สถานที่ที่3นะครับมันก็คือ เอ้ยมีคนมาเดี๋ยวแป๊บนึง สถานที่ที่3นั่นก็คือตรง เดี๋ยวกันนะฮะ ตรงคลาสเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ตรงแคสนี่ก็คือตรงปราสาทนี่ครับผม แล้วก็มันก็จะมีเค้ก drop นะเดี๋ยวผมจะลองไปดูว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับผม เอาละไงครับนี่ไงครับเห็นไหมครับเค้กอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่เราไปเอาไม่ได้นะครับเพราะว่าคนมันมานะครับนี่คือจุด drop เค้กของตรงปราสาทนะครับผมจะวิ่งไปจุดเทียนเลย เอาไปเหี้ยให้ทันไหมวะเนี่ย ทันไหมวะน่ะ น่าจะทันอยู่นะครับนี่ก็คือเทียนใน เค้กที่มัน drop ตรงปราสาทนะครับผม โอเคครับยังไม่จบคลิปนะครับผมเมื่อกี้ตรงไดโนพาร์คผมมาแล้วไม่เจอนะครับตรงนั้นมันไม่ drop นะครับ แล้วผมจะให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือไดโนพาร์คนะครับแต่มันจะมา drop ตรงนี้ ก็คือมันจะมา drop ตรงในเขาวงกตนี้อีกหนึ่งอันนะฮะ นี่นะครับผมซึ่งผมก็ได้จุดไปละ ก็คือตรงนี้นะครับแล้วพอถ้ามันไม่ drop ตรงนี้นะครับตรงแผนที่ไดโนพาร์คมันจะ drop ข้างหน้าอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะจบจริงๆแล้วนะครับ ใครที่รู้ว่ามัน drop จุดไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะได้มีประโยชน์บอกกับเพื่อนๆนะครับก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย